สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเต้ย TripleB KT นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมาเลยนะครับ ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือเหตุผลหลักๆ ก็คือเกิดจากการที่น้องๆ หรือตัวผมเองก็ได้ไปเรียนหรือไปสอนนะครับ โดยทำงานของตัวเองก็เลยไม่มีเวลาที่จะกลับมารวมกันแล้วก็ถ่ายคลิป และไปยิ่งเป็นช่วงโควิดน้องที่อยู่ไกลๆก็กลับมายากลำบากด้วยนะครับ ช่วงยุคโควิดอย่างนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับระมัดระวังตัวเองแล้วก็ save ตัวเองนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างแล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ หลังจากสัมผัสอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อตัวของคุณเองแล้วก็ตัวของคนที่บ้านนะครับ ก็ฝากไว้ครับ วันนี้นะครับคลิปของเราวันนี้ก็คือจะมาถ่ายเกี่ยวกับ ยี่สิบ Fact about me นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ เรื่องที่อยากที่บางคนยังไม่รู้สำหรับตัวผมนะครับ โอเคครับ มาที่ fact แรกครับ fact แรกชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อว่าเต้ยครับ นะครับ ส่วน เพื่อนอาจจะเรียกผอเต้ย เด็กนักเรียนอาจจะเรียกครูเต้ยนะครับ ชื่อจริงนะครับ ชื่อนายรัฐภูมิศิรินะครับ ก็ fact ที่สองนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ อายุก็ ยี่สิบสี่ จะเข้า ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ อ่าแล้วก็จบจากไหนก็จบจาก fact ที่สามนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ สาขาชีววิทยาครับ แล้วก็ fact ที่สี่นะครับวันนี้สายส่วนตัวเป็นคนยังไงก็เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร เป็นคนที่แคร์นะครับ คนรอบข้างมากมายแคร์จนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เหนื่อยที่แคร์พอบางทีแคร์เข้าไปเขาไม่ได้ตอบรับเรามานะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับทำดีกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ผมก็จะทำต่อไปนะครับ ก็จะแคร์คนรอบข้างต่อไป ต่อมานะครับ fact ที่ห้านะครับ มีพี่น้องทั้งหมดสองคนด้วยกันครับ ก็คือผมกับน้อง แต่เราสอง สองคนเนี่ยมีแม่คนเดียวกันครับ ส่วนพ่อจะคนละพ่อครับ แต่ก็รักกันเหมือนพี่น้องกันนะครับ fact ที่หกครับ อาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบผมเป็นคนชอบข้าวมันไก่ นะครับก๋วยเตี๋ยวก็คือชอบทุกอย่างครับ ส่วน fact ที่เจ็ดนะครับ มาที่ต่อที่ fact ที่เจ็ดคืออาหารที่แพ้นะครับ ก็คือแพ้อาหารทะเลทุกชนิด กุ้งหอย ปูปลาหมึกแพ้หมดครับ ต่อมา fact ที่ แปดนะครับกรุ๊ปเลือดเป็นคนกรุ๊ปเลือด บี นะครับ fact ที่เก้าจบโรงเรียนมปลายและมต้นจากโรงเรียนองครักษ์นะครับ จบโรงเรียนประถมจากโรงเรียนอนุบาลองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นคนนครนายกตั้งแต่กำเนิด Fact ที่สิบนะครับ ผมทำอาชีพครูอัตราจ้างนะครับ อยู่โรงเรียนบ้านคลองยี่สิบสามนะครับตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ Fact ที่สิบเอ็ดนะครับ มีแฟนมาแล้วนะครับสองคนด้วยกันนะครับ Fact ที่สิบสองนะครับ ก็คือสถานะนะครับ ตอนนี้โสดสนิทเลยครับ ต้องการคนคุยนะครับ add มาคุยกันได้นะครับ Facebook ตรงนี้เลยครับนี่ Fact ที่สิบสามนะครับ ชอบกีฬาอะไร ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ สมัยก่อนผมจะผอมเพรียวมากครับ ส่วนตอนนี้แหละครับ นี่แหละครับ ผลของโควิดทำให้ผมอ้วนปากเลยครับ ต่อมาชอบสีอะไรก็ผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ สีที่ดูสบายตานั่นเอง Fact ที่สิบห้านะครับ เกลียดสัตว์อะไร ผมเป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์ชนิดหนึ่งก็คืองูครับ <laughs> กลัวมากครับยิ่งเป็นงูมีพิษไม่มีพิษไม่รู้ไม่กล้าจับนะครับ นอกนั้นไม่กลัวอะไรนะครับ กลัวงูอย่างเดียวนะครับ Fact ที่สิบหกนะครับ ชอบแนวเพลงแบบไหนก็คือผมเป็นคนชอบเพลงลูกทุ่งนะครับ ลูกทุ่ง ลูกกรุงฟังได้หมดครับ แล้วก็เพลงป๊อปนะครับ ต่อมา fact ที่สิบหกนะครับ แนวอ่าอ่าไม่ใช่ครับ fact ที่สิบเจ็ดแหมอ่านมูรวนไปหมดเลยครับ Fact ที่สิบเจ็ดคือนักร้องที่ชอบนักร้องที่ชอบผมชอบอยู่คนหนึ่งนะครับ อ่าสองคนด้วยกันครับ คนแรกคือ วี Violet นะครับ คนที่สองคือ ไข่มุกลุ่งรัตน์นะครับเนี่ยที่ชอบนะครับมีสองคนนะครับ ต่อมา fact ที่สิบแปดไม่ชอบคนแบบไหน ผมไม่ชอบคนที่โกหกนะครับอ่าโกหกหลอกลวงแล้วก็พูดให้เราคาดหวังไว้ แต่สุดท้ายทำกับเราไม่ดีนะครับ อันนี้ผมจะไม่ชอบมากนะครับ Fact ที่สิบเก้านะครับ ความใฝ่ฝันบวกคำคม ความใฝ่ฝันของผมนะครับ ความใฝ่ฝันผมคืออยากเป็นครูบรรจุนะครับ โดยทำงานเพื่อจะได้มีเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ในอนาคตนะครับ ส่วนคำคมประจำตัวผมที่ผมใช้ตลอดก็คือ จงอดทนให้เหมือนคนนะครับ ไม่ใช่อดทนให้เหมือนควาย แค่นั้นเองครับ ความคำคมประจำผมนะครับ ทับยี่สิบนะครับ ก็คืออยากฝากอะไรถึงตัวเองก็คืออยากบอกกับตัวเองว่าจงอดทนนะต่อสู้ต่อไปดิ้นรนต่อไปขอให้เจอกับสิ่งดีๆ ในอนาคต อย่าคาดหวังอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ จงสู้ต่อไปครับ ทั้งหมดนั่นก็คือ ยี่สิบ Fact about me นะครับสำหรับผมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ เกี่ยวกับตัวผมว่าผมเป็นคนยังไง มีสไตล์แบบไหน หรือชอบอะไรนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ผมนะครับในนามของช่อง TripleB KT นะครับ ก็อยากฝากนะครับช่อง TripleB KT นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะได้ติดตามแน่นะครับ น้องๆนะครับ กลับมารวมตัวกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ เรามาติดตามกันต่อไปครับว่าผมจะลงคลิปอะไรต่อไป ก็อยากขอให้ทุกคนติดตามไว้นะครับ กด subscribe รอไว้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย